สวัสดีช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 ค่ะทุกคน สืบเนื่องมาจากปิ่นไปเที่ยวแหลมกาน้อยซีฟู้ดมา ก็เลยหาว่าแถวเนี้ยมีอะไรให้เที่ยว ปรากฏว่าปิ่นเจอแหลมกาใหญ่หาดแก้วเกษตร ไปเที่ยวไม่ได้นะคะ ทางปิดหมดเลย เหลือแต่หาดกิ่งสาลิกา นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมฝั่งนู้นเป็น DIY ที่ปิ่นแวะซื้อรองเท้าวันนั้นอะแล้วคราวนี้ซอยสาลิกาอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนสังเกตดูว่ามันมีร้านสะดวกซื้อ เข้าไปเลย ไปค่ะ ทุกคนตามปิ่นมาเลย ปิ่นมาครั้งแรกนะ ปิ่นก็เดาดุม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 มาค่ะ แล้วก็ไม่มีรีวิวเหมือนกันว่าหาดกิ่งสาลิกาอยู่ตรงไหน เข้ามาปุ๊บเจอสามแยกค่ะ ให้ทุกคนมาฝั่งนี้ ฝั่งพี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะ ฝั่งนี้มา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 ฝั่งนี้แล้วก็ตามพี่มอเตอร์ไซค์ไป โค้งซ้ายตรงนั้นค่ะ โค้งซ้ายปุ๊บใช่ไหม โค้งซ้ายมาถึงปุ๊บแล้วก็จะเจอซอยแรกค่ะ ทุกคน ซอยแรกซอยนี้เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้ามา เข้ามาปุ๊บเห็นไหม เข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นทางแบบนี้ค่ะ ทางมาแบบนี้ เห็นไหม ก็จะมีบ้านคนแต่เห็นรั้วไม่รู้ว่ารั้วนั้นน่ะให้เราเข้าไป อ๋อ รั้วมีนิดเดียวทุกคน ปิ่นมาจอดรถตรงนี้ค่ะ แล้วคราวนี้ปิ่นก็มองหาทางลงหาด ไปเลย สืบเนื่องที่ปิ่นเลือกมาที่หาดกิ่งสาลิกาเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าทุกคนดูคลิปแหลมกาน้อยของปิ่นอ่ะ ก็ปิ่นก็จะไปถามคุณลุงที่เขาทาสีรั้วอยู่อ่ะ เขาแนะนำปิ่นบอกว่าแหลมกาน้อยซีฟู้ดอ่ะ ก็คือแหลมกาน้อยนั่นแหละ มันมีที่ให้ดูแค่นั้นเอง แต่คุณลุงเขาแนะนำอ่ะ ให้ปิ่นไปเริ่มต้นที่หาดมิตรภาพ ซอยกูโบ แล้วมันไกลทุกคน ปิ่นก็เลย search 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 หา ปรากฏว่าปิ่นเจออันนี้ หาดกิ่งสาลิกา มันอยู่กึ่งกลางระหว่างหาดมิตรภาพที่คุณลุงแนะนำกับแหลมกาน้อย ทุกคนเห็นไหม ซ้ายมือตรงเนี้ยคือตรงนู้นนะคะ มันก็คือหาดมิตรภาพอ่ะ คุณลุงแนะนำให้ปิ่นไปเริ่มตรงนู้นแล้วก็เดินเลาะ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 มาใช่ไหม เลาะไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอแหลมกาน้อย คุณลุงว่าอย่างนั้น ปิ่นก็เลยว่า ปิ่นคงไม่ไหวไหมอ่ะ มันน่าจะเดินไกลน่ะ แล้วก็หาดกิ่งสาลิกา มันอยู่กึ่งกลาง มันน่าจะล่นระยะเวลาเดินปิ่นไง มาถึงปิ่นก็ไม่เจอใคร และอีกอย่างหนึ่งคือ ปิ่นมาคนเดียวไง ปิ่นไม่ได้ชวนเพื่อน ไม่ได้ชวนใครมาเลยนะ ปิ่นดูข้อมูลเสร็จแล้วปิ่นก็มาเลย เนี่ยค่ะ มาสุ่มเอา อันนี้คือครั้งแรกที่ปิ่นเห็นนะ มันไม่มีป้ายนะว่าอันนี้หาดกิ่งสาลิกาไม่มีอะไรเลย แล้วก็ทางเข้าอะไรก็ไม่บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ชี้อะไร ปิ่นก็ดุ่มๆมาที่แรกอ่ะ ปิ่นหลงด้วยซ้ำอ่ะ แล้วก็ปิ่นแวะถามพี่คนหนึ่งอ่ะ เขากำลังล้างรถอยู่ เขาบอกว่าให้ปิ่นมาตรงนี้ ปิ่นก็เลยมาถูก แล้วเสร็จปิ่นจะทำตามที่คุณลุงแนะนำนะ คุณลุงบอกว่าให้เดินเลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะไปเจอแหลมกาน้อย จริงหรือไม่ลองดูค่ะ ปิ่นก็ฟังคุณลุงมามันก็เป็นทริปที่น่าสนใจไง เพราะว่าเป็นคนพื้นที่เขาแนะนำอะเนอะ ถามเพื่อนๆปิ่นไม่มีใครรู้อะทุกคนเขาก็ไม่ได้เที่ยวซอกแซกอะไรอย่างนี้ไง ส่วนใหญ่ก็จะไปที่มันดังๆกันนั่นแหละในภูเก็ตอะถ้ามันเป็นแบบเนี้ยก็ไม่ค่อยมีใครแบบรู้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วไม่มีใครว่างเที่ยวไง ทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะ คนที่ทำงานอยู่ภูเก็ตจริงๆอะบางทีอะรู้จักที่เที่ยวน้อยกว่าคนที่เขามาเที่ยวนะ เพราะว่ามันเหมือนกับ ยังไงอะ ใกล้เกลือกินด่างแล้วทุกคนภาษาสุภาษิตอะอยู่ใกล้กันแต่ไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตื่นเช้ามาเราก็ทำงาน เลิกงานมาเราก็เหนื่อยเราก็พักแล้วก็วันหยุดบางทีนะ ก็อยากจะตื่นสายๆตื่นบ่ายโมงบ่ายสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาหาอะไรกินซักผ้าทำงานบ้านหมดวันอีกแล้วพรุ่งนี้ต้องไปทำงานมันก็ไม่ได้เที่ยวไง แต่หลังจากโควิดอะที่ปิ่นเคยเล่าให้ฟังอะเนาะว่าเมื่อก่อนปิ่นก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ภูเก็ตนี่แหละมา8ปีละ ทำงานทุกวันทุกคนก่อนโควิดอะ7วันเต็มปิ่นไม่มีวันหยุดนะปิ่นรู้แค่ทางที่ภูเก็ตนะทางกลับบ้านกลับไปที่ทำงานปิ่นไม่เคยรู้ที่เที่ยวเลยนะ เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเที่ยวเหมือนที่เขาไปกันอะป่าตองอะไรพวกเนี้ยแล้วพอโควิดใช่ไหม คือปิ่นทำหลายงานใช่ไหม บางงานมันก็ต้องหยุดไปบางงานมันก็พักก่อนอะไรเงี้ยแต่ปิ่นก็ยังมีงานประจำอยู่นะก็ไม่ได้ถือว่าว่างงานซะทีเดียวนะแต่งานประจำที่ปิ่นมีอ่ะก็ทำงานไม่ได้แบบเหมือนแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย5วัน6วันต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้เวลาว่างปิ่นก็เยอะปิ่นก็เลยลองเที่ยวช่วงโควิดแล้วก็ทำ YouTube แล้วมันติดใจทุกคนจากคนไม่เคยเที่ยวแล้วมาเที่ยวอ่ะมันกลายเป็นคนเสพติดการเที่ยวไปเลยอ่ะพอแบบ เศรษฐกิจกลับมาทุกอย่างกลับมาปิ่นรู้สึกว่าปิ่นไม่กลับไปทำงาน7วันเหมือนเดิมแล้วอ่ะปิ่นขอทำงานน้อยๆแล้วปิ่นจะเที่ยว มันก็เหมือนแบบ เราก็วางแผนจะเกษียณอะไรอย่างนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะมันก็ไม่อยากจะกลับไปทำงานเยอะๆแล้วอ่ะรู้สึกว่าเวลามันมีค่าไงเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเราอยู่ในแหล่งที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะพอเปิดหูเปิดตาอย่างนี้ปิ่นไม่เอาละให้กลับไปทำงานเหมือนเดิมปิ่นไม่เอาละแต่ก็ต้องทำนั่นแหละทุกคนมันจะเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม แต่ไม่ทำเยอะ เนี่ยค่ะพูดเยอะพูดเยอะ มาปิ่นมาที่ไหนละปิ่นเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆทุกคนดูดิมันช่วงน้ำลงใช่ไหม ปิ่นไม่เจอใครเนาะ ปิ่นน่าจะเจอแบบว่าชาวบ้านอ่ะปิ่นจะได้สอบถามว่าเวลาน้ำขึ้นน้ำลงมันเป็นยังไงแล้วช่วงถ้าเราจะมาเดินเที่ยวแบบนี้เราควรมาช่วงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าน้ำขึ้นมาถึงนี่เราไม่น่าจะเดินแบบนี้ได้นะทุกคนไม่น่าจะเดินเลาะเลาะเลาะไปถึงแหลมกาได้อะแหลมกาน้อยอะทุกคนเห็นไหมปิ่นเดินเลาะตามคำบอกเล่าของคุณลุงทาสีรั้ว เดี๋ยววันไหนจะไปอีกทีไม่รู้จะเจอคุณลุงแต่ปิ่นจำได้ว่ารั้วไหนที่แกทาสีอยู่อะ แกนั้นน่ะแกแนะนำปิ่นดีมากเลยนะ บอกว่าแหลมกาน้อยมันมีแค่นี้แหละน้อง มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดู เขาอ่ะก็เลยแนะนำอ่ะให้ปิ่นอ่ะไปเริ่มต้นที่หาดมิตรภาพ แล้วก็เดินดูทัศนียภาพมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะ แกบอกว่ามันกว้างใหญ่เดินเล่นได้ดี แล้วก็เดินมาเรื่อยเดี๋ยวก็มาเจอแหลมกาน้อย แกว่าอย่างนั้น มา อันนี้คือปิ่นก็มาตามคำบอกเล่าแต่มันเหมือนกับน้ำมันจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยใช่ไหมทุกคนไม่รู้เวลาไหนเนาะ ปิ่นไม่มีความรู้ไงเพราะจากคนที่ไม่เคยเที่ยวอ่ะความรู้รอบตัวมันไม่ค่อยเยอะ เห็นไหม อ่ะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยร้อนก็ร้อนนะทุกคนนะ แต่ไม่เป็นไรก็อยากเที่ยวไง มันเหมือนแบบมันอยู่นิ่งไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ยอยากเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อยากเที่ยวหมดอะตอนเนี้ยโหแผนเที่ยวภูเก็ตปิ่นเยอะมากแล้วปิ่นเร่งเที่ยวไงกลัวว่าฝนมาแล้วปิ่นจะไปไหนไม่ได้จะไปได้แต่กินอาหารอะไรเงี้ยช่วงนี้คลิปอาหารปิ่นไม่มีเลยนะคลิปที่ปิ่นไปกินนู่นกินนี่ไม่มีเลยเพราะปิ่นไม่ไปเลย เที่ยวแบบนี้อย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วทุกคนตอนเย็นอะ แล้วผลของการเที่ยวแบบนี้คืออะไรรู้ไหมหน้าดำแขนดำดำไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้กลับไปต้องไปพอก <laughs> ต้องไปบำรุงผิวแล้วล่ะ ทุกคนมาเดินเลาะมาเรื่อยๆตามปิ่นมาเรื่อยๆเห็นไหม เห็นไหมปิ่นเดินมาจากนู่นนะทุกคนนู่นน่ะเนี่ย เห็นไหมหาดนู่นน่ะที่คุณลุงให้ปิ่นไปเริ่มต้นที่หาดมิตรภาพโอ้โหอันนี้ปิ่นเริ่มกึ่งกลางที่คุณลุงแนะนำยังหอบเลยเนี่ย แสดงว่าน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยนะทุกคนนะ ปิ่นเดินมาเป็นกิโลแล้วไหมทุกคนแล้วในใจปิ่นคิด ยังไงรู้ไหม เหมือนปิ่นกำลังกระหายการเที่ยวอ่ะช่วงเนี้ย แล้วก็พูดอีกอย่างหนึ่งเหมือนคนใจแตกอะเนาะทุกคนเนาะเหมือนปิ่นใจแตกอะตอนเนี้ยจากแบบโอ้ยไม่เคยเที่ยวไม่รู้อะไรเลย เมื่อปี64อะเพื่อนปิ่นมาหาปิ่นที่ภูเก็ตอะพาเขาไปไหนไม่ได้เลยทุกคนเรื่องกินปิ่นก็ไม่รู้ว่าร้านไหนอะเพื่อนเป็นคนบอกให้ปิ่นพาไปว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนถึงถามไงว่ามาอยู่ภูเก็ตตั้งนานไม่รู้เลยเหรอปิ่นบอกไม่รู้ไม่เคยไปไหนเลยแล้วก็ปิ่นขับรถยนต์ไม่ค่อยเก่งปกติอ่ะปิ่นชอบแว้นมอเตอร์ไซค์ ถ้าแว้นมอเตอร์ไซค์มันก็ไปได้จำกัดไงถ้าเอารถยนต์ไปปิ่นก็ขับไม่เก่งอ่ะ เดือนนึง ปิ่นขับรถยนต์แค่ไม่ถึง10วันน่ะนอกนั้นปิ่นแว้นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลย แล้วมาถึงตอนนี้นะปิ่นรู้สึกว่าปิ่นรู้จักที่เที่ยวเยอะมากอ่ะเหมือนคนใจแตกแล้วก็กูไม่ขับแล้วตอนนี้งานเงินอะไรไม่ค่อยอยากจะทำแล้วอยากจะเที่ยวอะไรที่มันเป็น unseen นะที่เราแบบว่าไปฟังจากแบบชาวบ้านมาเราก็อยากจะตามรอยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนอันเนี้ย แล้วก็เหมือนที่ปิ่นไปเที่ยวแบบหาดหลายๆหาดอ่ะมัน unseen ทั้งนั้นเลยนะปิ่นหารีวิวไม่เจอเลยปิ่นหาข้อมูลไม่เจอเลยปิ่นก็เลยรู้สึกแบบ ฉันใจแตกแล้วแหละ มาใจแตกตอนแก่ กูไม่กลับแล้วตอนนี้จะเที่ยวอย่างเดียวแล้วทุกคน ดูดิ ปิ่นเดินมาเรื่อยๆนานหรือยังทุกคน นานมากแล้วนะ แล้วปิ่นไม่ได้ถ่ายตลอดเวลานะ บางช่วงปิ่นก็ไม่ได้ถ่ายไง แต่ช่วงไหนที่มันสวยๆก็ยกกล้องมาถ่ายอะไรเงี้ย เห็นไหม ปิ่นเดินมาไกลมากเลย มันจะเจอแหลมกาเหมือนที่คุณลุงบอกไหม แล้วในใจปิ่นคิดอะไรอยู่ไหมทุกคน เพราะว่าปิ่นไม่มีความรู้เรื่องน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหม ปิ่นกลัวว่าปิ่นเดินมาอย่างเงี้ย ระเหยลอยชาย แล้วปิ่นก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆอ่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าตอนปิ่นจะกลับน้ำมันขึ้นหมดแล้วปิ่นกลับทางเดิมได้ไหมอ่ะ กลัวจะกลับทางเดิมไม่ได้ดิ ใช่ไหม หรือว่าปิ่นคิดมากไปฟุ้งซ่านเลอะเทอะ เห็นไหมทุกคนตรงนี้มันมีน้ำแล้วอ่ะ น้ำเริ่มมาแล้ว แล้วคราวนี้ปิ่นก็เห็นว่าลมมันมาทางนี้เห็นไหม ปิ่นเริ่มจะเดินไม่ได้แล้วเห็นไหม มีทางให้เดินนิดเดียว น้ำมันเริ่มมาแล้วอ่ะ แล้วขากลับปิ่นจะกลับได้ไหมอ่ะ โอ้ไม่มีความรู้อ่ะ ไม่ได้ถามอะไรมาก่อนเลย มา แต่มันก็อยากไปเรื่อยๆอ่ะ เมื่อไหร่มันจะเจอแหลมกาสักทีอ่ะ ทุกคนเดินมาไกลมากแล้วเนี่ย เดินมาไกลแล้วมาคนเดียวด้วย ไม่เจอใครเลย เหมือนมีปิ่นอยู่คนเดียวอ่ะ หรือมันเป็นเวลาที่เขาไม่มาเที่ยวกัน หรือเขาไม่รู้กันว่าที่นี่เที่ยวได้เหรอ มันคืออะไรอ่ะ แต่มันบ่ายโมงนะทุกคน เขาคงไม่เที่ยวกันไหม แล้วช่วงนี้อ่ะ แดดภูเก็ตอ่ะ โหดร้ายมากเลยแบบ อื้อหือ ทุกคน มันดำหน้าดำหน้าแดงไปหมดเลยปิ่นอ่ะ ตอนเนี้ย โอ้ยหินทั้งนั้นเลย แหลมกาอยู่ตรงไหนอะ ทำไมไม่เจอ หรือตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นใช่แหลมกาน้อยซีฟู้ดไหมทุกคน คุ้นๆไหม มันคือร้านอาหารน่ะ ใช่ไหมอะ ถ้าใช่ก็ถึงแล้วสิ ใช่หรือเปล่า ฮะ บรรยากาศวันนั้นเป็นอย่างนี้ไหม หรือว่าไม่ใช่ เนี่ยน้ำมันเริ่มมาแล้วทุกคน ปิ่นจะเดินกลับได้ไหม หือ เอาไง รีบไป รีบกลับไหม ใช่แล้วทุกคน ใช่แล้ว แหลมกาน้อยซีฟู้ด ทุกคนได้ดูคลิปอันนั้นของปิ่นหรือยัง ที่ปิ่นไปยืนโขดหินตรงนั้นน่ะ ใช่แล้ว ปิ่นมาถึงแล้ว หูย ขอบคุณคุณลุงมากเลย คุณลุงแนะนำ โอ้โห เป็นทริปที่ปิ่นก็อยากจะพาแบบว่าเพื่อนๆที่สนใจมาเหมือนกันนะ อุ้ย ปิ่นตื่นเต้น แล้วรู้สึกว่าปิ่นโชคดีมากๆเลยอ่ะ ที่คุณลุงเขาแนะนำปิ่นน่ะ โอ้ย เป็นทริปที่แบบว่าอยากแนะนำอยากบอกต่อเลย ทุกคนโอเคมาก สวย แต่ข้อมูลปิ่นก็มีไม่ครบดิ ว่าควรมาช่วงไหนไม่ควรมาช่วงไหนน้ำขึ้นน้ำลงช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือมันมาได้ทุกช่วง ถ้ามันขึ้นมันก็มีทางเดินให้เราเดิน ปิ่นไม่เจอใครอะดิ จะถามใครได้อะ ตรงนี้หนึ่งคนก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เขามาทานอาหารไม่น่าจะถามได้ไง อุ้ยสวยทุกคนดูดิ ที่พักผ่อนหย่อนใจเยอะแล้วเย็นเย็นทุกคนเย็นมาก เย็นถึงแดดมันจะร้อนนะแต่ลมมันเย็นอ่ะ ดูดิทุกคน ดูความสวยงามของเขา เลิศมากปิ่นชอบเป็นทริปที่โอเคเลยนะมาเดินทอดน่อง เที่ยวเล่นโขดหินแต่ละมุมถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปนี่นะทุกคนนะ สายรูปนี่เยอะมากเลยนะแต่น้ำมันมาแล้วเนี่ยทุกคนปิ่นจะเดินกลับได้ไหมปิ่นเป็นห่วง หรือว่ากลับไปตั้งต้นก่อนเห็นไหมลมมันพัดไปทางนู้นแล้วน้ำมันก็เริ่มขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาทุกคน เนี่ย น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม กลับดีกว่าเนอะ กลับดีกว่าทุกคนกลับดีกว่าว่าปิ่นกลัว ปิ่นจำได้อ่ะวันนั้นอ่ะทุกคนได้ดูคลิปไอ้ ที่ปิ่นไปกินโรตีที่แหลมพันวาได้ไหม ปิ่นไปยืนเฝ้าโรตีแป๊บเดียวหันมาอีกทีน้ำมันลงโอ้โหอย่างไวอ่ะ ปิ่นก็นึกถึงตอนเนี้ยถ้าน้ำมันขึ้นมาอย่างไวปิ่นจะทำยังไง แล้วปิ่นเป็นอะไรอย่างหนึ่งนะเวลามาเที่ยวคนเดียวแบบเนี้ยชอบคิดไปก่อนคิดไปไกลอ่ะเลอะเทอะแล้วก็ฟุ้งซ่านมากเลยดูดิ น้ำขึ้นมาถึงนี่อ่ะทุกคนปิ่นกลัวเดินกลับไม่ได้กลับเหอะ มาค่ะเดินมา แล้วก็ดูน้ำไปเรื่อยๆมันคงไม่มากันกระหึ่มทีเดียวหรอกเนาะทุกคนเนาะเนี่ยแล้วใต้ต้นไม้เนี่ยทุกคนไอตัวแหลมๆที่มันแหลมๆตรงนั้นน่ะมันคืออะไรอ่ะ อยากไปเดินจับเหมือนกันนะ มันคืออะไรอ่ะทุกคนเนี่ยปิ่นอยากรู้แหลมๆตรงเนี้ย ถ้าต้นนี้นะมันอยู่แบบถ้าน้ำมันขึ้นมามันน่าจะสวยนะ แต่พอน้ำมันลงอย่างเงี้ยเนี่ยปิ่นว่ามันเป็นศิลปะดีนะต้นไม้ต้นเนี้ยสวยดี ดูดิโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากเรือจอดถึงนู่นน่ะทุกคน เรือมีหลายลำมากเลยแล้วพี่ๆเขาจะหาปลากันช่วงไหนไม่รู้นะดูเดี๋ยวปิ่นจะมานั่งเล่นชิงช้าตรงนี้ทุกคนเผื่อว่าจะมีใครมาเป็นเจ้าของเรืออย่างเงี้ยจะได้สอบถามนั่งรอสักแป๊บนึง เหนื่อยด้วยแหละ อุ้ยทุกคนโขดหินเนี่ย ถ้าเราขึ้นไปบนโขดหินน่ะ มันน่าจะถ่ายภาพได้มุมสูงกว่านี้ไหมทุกคนไหม ยังไงดี หินมันลื่นไหมปิ่นลองขึ้นไปบนหินนั้นไหมแล้วก็ถ่ายรูปดู ไปไหมทุกคนไปไหม น้ำเริ่มมาหน่อยๆแล้วเรือเต็มมาอยากรู้ว่าพี่ๆเขาจะมาขับเรือกันตอนไหนอ่ะจะได้มาสอบถามมาคุย ไปขึ้นบนหินกันดีกว่าถ้าทางขึ้นได้ปิ่นจะขึ้นไปอยู่บนนั้น แล้วก็จะดู ภาพรวมน่าจะสวยอยู่แหละ ควรมาช่วงไหนอะที่น้ำมันเยอะๆอะ ปิ่นจะถามใครได้อะ หรือกลับไปตั้งหลักก่อน ค่อยไปถามใครดี เนี่ย ปิ่นขึ้นมาบนนี้แล้วทุกคนสวยไหม โอ้โห นู่นทุกคนดูนู่น นู่น ขาวขาวขอบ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 ไปนั่นน่ะ <laughs> ช่วงนั้นน่ะ คุณลุงให้ปิ่นไปตั้งต้นที่นู่น แล้วก็เดินมา นี่ปิ่นมาอยู่กึ่งกลางแล้วนะ เหนื่อยมากทุกคน เหนื่อย เย็นด้วย โอ้ย ดูมันกว้างใหญ่ไพศาลตอนที่ไม่มีน้ำ เดี๋ยวปิ่นกลับมาอีกครั้งนึงนะ ตอนที่มันมีน้ำอ่ะ มันน่าจะสวยทุกคน แต่น้ำมันน่าจะสีไม่สวย แต่ก็ไม่แน่ ลองมาดูก่อน ปิ่นอยากเห็นต้นไม้จมน้ำอ่ะ มันน่าจะสวยกว่านี้อะทุกคนนะ ปิ่นควรมาช่วงไหนดีอ่ะ วันนี้ไม่น่าจะเจอใครแล้วไหม ปิ่นน่าจะเกือบจะเป็นลมแดดแล้วไหม ทุกคนปิ่นเริ่มหน้ามืดแล้วเพราะเดินไปกลับเหนื่อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวปิ่นกลับมาอีกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะ ช่วงที่น้ำเยอะๆค่ะ วันนี้กลับแล้ว บ๊ายบายจ้า